สรุป smackdown 5 ธันวา 2025 แบบ ไวไฟลุก ดรูแม็กอินไตขับรถเข้ามาในอาคาร แต่นิกอัลดิสก็ไล่ บอกว่ามึงโดนแบนมึงมาทำเหี้ยอะไร โคดี้โรสก็แอบมาเล่นงานดรูแล้วก็ออกไปพูดให้นิกเลิกแบนมันซะ เพราะกูจะฆ่าแม่งไอ้เหี้ยอิลยาดูกูนอฟเจอกับคาเมโลเฮสใน US Open Challenge มีโทมัสโซแชมปาแอบมาดึงขาเมโลทำให้โดนโตเปโดมอสกาวและ H-Bomb แพ้ไปอเล็กซ่าบิดเอาชนะไคลิเซนไปได้ แต่นาแจ็คกับแลสเลเจนก็ออกมาเล่นงานทั้งชาร์ลอตและเล็กซ่าเจอสุกะเห็นไคลิกำลังตกอยู่ในอันตรายจึงเข้ามาช่วย แต่ก็ดูจะไม่ไหวเพราะมันเบิ่มเกินอ่ะสองคนนั้นนะโก้เบิกหญิงเจอกับอัลบ้าฝ่าย มีเคียหน้าเจมาปั่นเจ๊เขียว ก่อนจูเลียจะเข้ามาอัดอัลบ้าที่มัวแต่ไปสนใจจึงโดนเจ็ดรัว combo และปิดด้วยจดิตเฟสเฟ่อปาเจเฮ MFT ออกมา โดยโซโลก็ออกมาพูดท้าทาย Wyatt Sicks ว่ามึงแม่งไม่สมควรใช้ชื่อ Wyatt หรอก มึงโดนกูแน่ และที่มึงทำได้ก็แค่ Believe จากนั้น Wyatt Sicks ก็ออกมาแล้วก็นัวกันเละ จนแก๊ง MFT ก็เพลี่ยงพล้ำไป กุนเทอร์เจอกับ LA Knight ทัวร์นาเมนต์ The Last Time Is Now รอบสุดท้ายไนท์ใช้ BFT แต่กุนเทอร์ก็เอาขาเกี่ยวเชือกทันกุนเทอร์ใช้ Sleeper Hold แต่ไนท์ไม่ยอมสักทีเลยศอกยับยับแล้วก็งัดหน้าจนไนท์ตบพื้นยอมแพ้ กุนเทอร์กลายเป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของจอห์นซีนาและเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ SmackDown ตอนนี้ก็ลองเอามาแชร์กันได้ครับ